ครับผมพาท่านผู้ชมมาชมใน New Product ของ Makita อีกหนึ่งรุ่นนะครับซึ่งคุณเมธีก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการที่จะอธิบายตัวเครื่องรุ่นใหม่ที่เป็น New Product ของ Makita นะครับเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องรุ่นอะไรครับ
ครับตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องสแกนผนังนะครับ
สแกนผนังมันสแกนผนังพวกผนังปูนผนังไม้อะไรได้หมดใช่ไหม
จริงแล้วได้หลายอย่างครับตัวนี้ครับจะทำหน้าที่หาวัตถุภายในผนัง
คือคำว่าสแกนก็คือจะหาวัตถุที่อยู่ในผนัง
ถูกต้องครับ
ไม่ว่าจะเป็นผนังปูนข้างในจะเป็น
เป็นไม้เป็นเหล็กเป็นท่อน้ำได้ครับ
มันจะบอกเลยว่าตำแหน่งที่เราสแกนไปนั้นมันมีวัตถุที่ซ่อนอยู่หลังฝาผนังคืออะไรเวลามันแสดงผลหน้าจอเนี่ยขึ้นเป็นรูปบอกว่าเหล็กหรือน้ำนี่มันบอกเลยไหม
ใช่ครับ ไม่ได้บอกครับแต่จะแสดงเป็นสองอย่างครับก็คือแสดงเป็น
ครับ
curve
เป็น curve
กับเป็นจุดไข่ปลาใช่ตำแหน่งนี้
ห้ามตัดห้ามเจาะตรงนั้น
ครับอาจจะเป็นโดนท่อน้ำโดนสายไฟอย่างเงี้ยครับโดนเหล็ก
ผนังที่เราฉาบปิดไปแล้วเนี่ยบางทีเรามองไม่เห็น
ใช่ครับ
เราก็จะต้องใช้เครื่องสแกนเครื่องตัวนี้ค่อนข้างทันสมัยในตัว New Product ของตัว Makita นะครับชื่อรุ่นรุ่นอะไรนะครับ
DWD หนึ่งแปดหนึ่ง ครับ
DWD หนึ่งแปดหนึ่ง นะครับตัวนี้ใช้พลังงานอะไรครับ
ใช้พลังงานแบตเตอรี่ครับสิบแปดโวลต์
นะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะให้ทางคุณเมธีเนี่ยทดสอบให้ดู
ครับ
นะครับว่าเครื่องตัวนี้มันใช้งานยังไงนะครับ
ได้ครับ
โดยส่วนมากเขาเอาไปใช้งานอะไรครับ
ใช้งานได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นผู้รับเหมา
ผู้รับเหมา
ครับช่าง built-in ช่างก่อหรือว่าทำเทพื้น consult ตรวจสอบงานโครงสร้างอาคารได้หมดเลยครับ
เท่ากับตัวนี้เหมือนกับเครื่องเอ็กซเรย์ดีๆนี่เอง
ต้องครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะให้ทางคุณเมธีเนี่ยลองเปิดเครื่องแล้วลองสแกนตัวนี้เป็นลักษณะจำลองฝาผนังมานะครับเดี๋ยวผมจะให้ทางคุณเมธีลองสแกนให้ดูหน่อยว่าสแกนออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงครับ
ได้เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอก่อนนะครับจะเป็นโมเดลญี่ปุ่นแต่ที่ขายในประเทศไทยครับจะเป็นฟังก์ชันภาษาอังกฤษ
แต่ถ้าที่ขายในไทยจะเป็นภาษา
เป็นฟังก์ชันอังกฤษครับผม
ภาษาไทยมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีก็เท่ากับอาจจะต้องอ่านภาษาอังกฤษได้นิดนึงก็เท่ากับมีสองภาษา
ครับ ฟังก์ชันแรกครับจะเป็นโหมดซิงเกิลจะให้เลือกนะครับปูนเปียกปูนแห้งถ้าเกิดปูนแห้งนะครับต้องฉาบหรือก่อเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งปี
ครับ ครับ
จะถือว่าเป็นปูนแห้งโหมดที่สอง
ครับ
จะเป็นปูนเปียกโหมดที่สามจะเป็นอ่า partition โหมดที่สี่จะเป็นเรดาร์
เรดาร์โอเคเรดาร์นี่มันใช้งานลักษณะไหน
ครับพวกร่องอิฐอะครับเขาจะวัดระยะนะครับความลึกนะครับได้สิบแปดเซน
ครับ ความลึกจากผิวพื้น
จากผิวพื้นลงไปข้างล่างครับสิบแปดเซน
ลงไป สิบแปดเซน
จะเห็นลักษณะ curve นะครับ
อันนี้เป็น curve ที่อยู่ข้างในลึกลงไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ฮะ
จุดไข่ปลาตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่ากล้อง close up มาจะเห็นว่าจุดไข่ปลาตรงนี้หมายความว่ายังไงฮะตัวนี้คืออะไรฮะ
แสดงถึงวัตถุว่ามีวัตถุภายในผนังหรือว่าภายในพื้นนะครับลึกประมาณอยู่ที่ห้าเซน
เวลาเราจะเจาะไม่ต้องกลัวว่าจะโดนท่อน้ำท่อเหล็กสายไฟ
ครับ
เราสามารถบอกได้เลยก็ค่อนข้างจะสะดวกนะครับสำหรับท่านที่มองหาเครื่องสแกนฝาผนังเพื่อเอาไปตอบโจทย์ในงานเกี่ยวกับพวกงานก่อสร้างเพราะว่าบางทีถ้าเราเกิดว่าเราไปทำงานแบบประเภท built-in หรือก่อสร้างเนี่ยเวลาเราเจาะเข้าไปเจอ เช่นถ้าเจอเหล็กนี่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ
ใช่ครับ
ส่วนมากถ้าจะเจอท่อน้ำนะครับหรือสายไฟมันอันตรายด้วยโดยเฉพาะท่อไฟนะครับหรือน้ำเนี่ยไปทำท่อน้ำเขาแตกเนี่ยโอ้โหจะต้องหรือทำให้เขาใหม่เนี่ยนะครับมันไม่คุ้มเลยถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องสแกนตัวนี้มันจะช่วยทำให้เรามองเห็นด้านในเหมือนกับเครื่องแบบประเภทเอ็กซเรย์นั่นเองอ่าค่อนข้างทันสมัยเครื่องรุ่นนี้เป็นเครื่องตัวโมเดลใหม่ของ
ไฟ ใช่ครับ
Makita นะครับอขอชื่อรุ่นอีกทีนะครับ
DWD หนึ่งแปดหนึ่งครับผม
ใช้แบตเตอรี่ใช้งานค่อนข้างง่ายเดี๋ยวถ้าท่านสนใจลองโทรสอบถามเข้าไปในเพจของ Toolsmany ในของเพจ Toolsmany เราก็มีจำหน่ายนะครับเราสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ครับก็วันนี้ผมก็ขอบคุณคุณเมธีมากครับ
ครับผม
สวัสดีครับ